แพนตรงนั้นก็ได้แพนตรงนั้นอืม แพนกลับมาอืม อืมลวกสักสามสี่น้ำ เออสามสี่น้ำลงไป ซูมมาใกล้ๆเนื้อหน่อยอืม อีกน้ำหนึ่ง น้ำน้ำ พักก่อน เครื่องเคียงลาบพริก กะทิลาบปลานะครับลาบซอยปลามะกอก ใส่เครื่องแล้วนะนี่นะต้มจะปรุงสดๆให้ดูนะครับต้มก่อนนะครับน้ำซุปต้ม ใส่ใบนี้ไป ใส่มะกอกหนึ่งลูก นะครับ ปรุงรส ต้มซั่วนะครับ ใส่พริกผง ใส่ข้าวคั่ว นะครับต้นหอมหน่อยหนึ่ง หอมแดงหน่อยหนึ่งอ่ะ ดูนั่นนะฮะ ดูนะครับ ผ่านในถ้วยครับ เออ หัวปลา หางปลา ดูนะครับดูสีสันนะครับ
ใส่มาก น่าอร่อย
โอเค หมดแล้ว วันนี้นะครับทำลาบซอยให้ดูนะครับนี่เครื่องเคียงอ่ะบีบมะนาวก่อน ชุบ หลังบ้าน บีบมะนาวก่อนชุบหลังบ้าน เครื่องเคียงเราก็จะมีผัก นะครับ หอมแดงพริกต้นหอม ใส่ไปเลยแบบบ้านๆพอบ้านๆบ้านแล้วก็ใส่
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
พริกป่น
พริกป่น นะครับ น้ำปลา
น้ำ
น้ำปลาเหยาะหน่อย อ่าชอบชูรสก็ใส่ชูรสอ่ะดูครับดูดูจุกแผ่นสวยแผ่นสวย ดูสีสัน อย่าไปคนแรงนะครับ ความสวยงามคนแค่นี้พอ ให้มันสวย
สวยมาก
อ่าดูนะครับอ่าถ่ายตรงนี้ดู ดูครับ อ้าว
ว้าว
เรียบร้อย แค่นี้พอ
น่า